สมบัติแอฟทักษอรกอดพันล้านแบ่งมรดกลงตัว แบ่งลงตัวทรัพย์สินพันล้านโอนเข้าบัญชี สมบัติแอฟทักษอรรวยอูฟูมีคลังรถหรูตั้งแต่อายุ 18 ชีวิตสุดจะดีไม่มีด่างพร้อยแม้แต่จุดเดียวสำหรับแอฟทักษอรนางเอกสาวสุดสวยแม่ลูกหนึ่ง ที่เธอนั้นขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีที่เรียกได้ว่าสวยและรวยมากๆ แอฟทักษอรนั้นก่อนแต่งงานก็สวยอยู่แล้ว แถมยังรวยมากๆด้วย และช่วงแต่งงานกับอดีตสามีสุดหล่อล่ำอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ยิ่งรวยพุ่งมากกว่าเดิม กระซิบเบาๆให้รู้เลยค่ะว่าเงินในบัญชีมีหลายพันล้านนานไปแล้ว ตอนนี้ก็มีแววว่าแอฟน่าจะเคลียร์เงินจากกองสินสมรสกับสงกรานต์จบไปแล้ว แบ่งกันลงตัวโอเคดี แววว่าสินสมรสแอฟน่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าช่วงที่รักกันดีช่วงทำมาหากิน ก็ได้เงินมหาศาลจากการขายหมู่บ้านหลายโครงการ กับอสังหาริมทรัพย์อีกเพียบ อีกวันก็ช่วยรักษาแผลดูแลใจจากเตียงหักสถานวงการ ตอนนี้แอฟก็ยังคงครองตัวเป็นสาวโสดสุดสวยและรวยมากๆในชีวิตแถมยังเดินหน้าต่อไป แอฟยังต้องทำหน้าที่แม่ที่ดีให้กับลูกสาวคนเดียวน้องปีใหม่เอวริน กลายเป็นคุณแม่ลูกคู่ ที่สวยและรวยและน่ารักอยู่เสมอ แต่ก่อนที่เธอจะได้เงินสินสมรส หลังจากที่หย่าร้างกับสามีสุดหล่อและรวยมากอย่างหนุ่มสงกรานต์สาวแอฟนั้นก็ได้ร่ำรวยและมีฐานะอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถือว่าเป็นคุณแม่ที่สวยและ strong แถมยังมีความสามารถเหลือล้นจริงๆเลยค่ะสำหรับผู้หญิงคนนี้แอฟทักษอรพักสุขเจริญ ซึ่งปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะสวยขึ้นทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ก็ดูเป๊ะปังไปซะหมด เห็นแบบนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าแม้จะไม่โชคดีเรื่องความรัก แต่เรื่องการเงินการงานนั้นปังปุริเย แถมวันนี้จะพาทุกคนมาชมไลฟ์สไตล์อีกมุมหนึ่งของสาวแอฟกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าเป็นอีกมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น โดยการอวยลูกชายคันล่าสุดคือรถสปอร์ตหรูคันงาม ราคา 23 ล้านบาท ซึ่งแอฟได้บอกว่า เธอเป็นคนชอบรถสปอร์ตมากๆ แล้วก็เริ่มขับตั้งแต่อายุ 18 ปี โดยมีคุณพ่อเป็นคนสอน และหลังจากนั้นเธอก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตหรูไปด้วย